นี่ เห็นก็พอ
เห็นอยู่
สวัสดีเจ้า อันนี้จะปามาแอวแพะ จะแพะเมืองผีเจ้า ที่จังหวัดแพร่เด้อเจ้า เขาเป็นตั้งพานของปะนงปะนงจากกับเจียงใหม่เจ้า จากเมืองน่านมาจากกับเจียงใหม่เจ้า แวะแอวปลาปลาอันท่านผู้ชมแอวแพะเมืองผีกันเนาะ ไปแอวแพะเมืองผีนี่ตั้งเข้ามันเด้อเจ้า ที่ตั้งเข้ามันเจ้า อุทอุทยานอีกอะเนาะพอเนาะ อุทยานแพะเมืองผีอีกอะฮะใจใจหูเนอ พอเนอะเจ้า
อุทยานมันจะใหญ่
อ๋ออันนี้ อันนี้อุทยานบอกอุทยานกับหูเนอะเจ้า
เขาก็เรียกอุทยานวนอุทยาน
วะนะอืมนี่นี่นี่มีป้ายอืม
วนมันจะเล็ก อุทยานมันจะใหญ่
เจ้า ป้ามาแอวกันเนาะ มันเป็นจะได้ คนติบ่เคยมาจะได้หันเนาะ คนติเคยมากะหันแล้วก็พอแฮม คนที่บ่เคยมากะมาพอใน YouTube ช่องปะนง ปะนง พากินพาเที่ยว เจ้านะเอารถมาจอดกันเนาะเดี๋ยวจะปาข้ามไปแอวหา นี่พาพี่น้องเดินไปเที่ยวค่ะ ไม่เอาอะไรละเอาแต่กล้องอย่างเดียว เอาแต่กล้องอย่างเดียว แต่กล้องอย่างเดียวค่ะเนี่ย วรอุทยาน เดี๋ยวปนงจะปาเข้าไปทางในนะเจ้าเปื่อนๆตรงนี้คือดูกันเนาะนี่ ตีจอดรถนะเจ้าเปิ่นก็จะบอกว่าอันนี้เนอะ ทางในมันจะเป็นแบบนี้นะเจ้า แพเมืองผีนะ นี่ บ่ได้บรรยายเด้อพอพอ บ่ได้บรรยายเด้อเจ้าไปป่าเดินเข้าไป เจ้า มันจะมีตั้งในคุณเจ้า เดินออกนี่ได้ก่อนนี่คุณพ่อ
ก็ปิดไปแล้วนะ
เขาปิดเหมาะ มาปิด เหมือนตั้งเดินออกได้
เปิดปีกัน มาดูก่อน
ดูก่อนนะเจ้ามันปิดก่อน
มันมีทางเข้าทางนี้
อืม
ก็ล้างมือ ปิดแล้วแม่
อ๋อเปิดปิดเห็นแล้วเจ้า เดี๋ยวนี้ต้องคุณนะ นี่นะเจ้า จะเดิน จะป้าเดินเข้าไปตรงแพะเมืองผีทางไหนนะเจ้านี่ป้ายมันเนาะ ว้าย ถ่ายอีหวกก่อนถ่ายอีหวกก่อน ถ่ายอีหวกอู้อีหวกพ่ออีหวก
พวกเขียด
อีหวกอีหวกกบ อีหวกกบนี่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  นี่เจ้าใครบ่ใครหันบ่ใครบ่ได้หันอีหวกพอเห็น เดี๋ยวโทรศัพท์ตกตุ่ม
อืม
ถ่ายอีหวกทุกพอ
บัวร้อยบัวร้อยไข่ไข่ดาว บัวร้อยไข่ดาว
ป้านิ่ม
ดังมากเลยนะ ใครมาต้องมากินนะ เพราะว่าถ้าจะออกมันจะที่ช่องปล่อยตามตอนนะเจ้า
กันดูครับ
มาส้มมาส้ม <laughs> ถ่ายแบบมาส้ม เฮ้ยอีหวกหนักเนี่ยไป มีดอกไม้ มีดอกไม้ ไปคุณพ่อเดินไปก่อนเลย ไปเร็ว นี่จ้า วรอุทยาน ทางเข้านะคะ
มีบริการ ชื่อพระนะ
จ้า อืม
ศาลาทรงงาน
นี่ค่ะ
นี่ประวัติแท้ๆเลยนี่
นี่นะเจ้าประวัติของแพะเมืองผีนะเจ้า อ่านพระเจ้าข้าเจ้าก็ไม่ได้อ่านเนอะ ข้าเจ้าจะมาทาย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  นี่เจ้าประวัติเปิ่นไปละเนาะ คนตั้งไปทางไหนบนแหมไก่ เดี๋ยวจะป้ากล้องตาโอ้ยละ เดินไปพุ่นแล้วน่ะ มีศาลาพัก ตอนเดินทางไปเจ้า เนี่ยถ้าเฮาอีทเฮาก็นั่งศาลานี่ก่อนเนอะ งามเนาะ เพิ่นเอาไม้แปลงจัดงามเนี่ย เปิงเป็นของเมืองแปรงามงามเจ้า
เป็นมือไม้สัก มือแพทย์อะ
เนี่ย ตัง เดินไปกับมีติพักผ่อนไปตัวเจ้าอันนี้ฝนทะยะตกแล้ว บ่เหมือนเนี่ยน้ำแดงจึงครึงนะเจ้า
น้ำนอง
ฮะ
น้ำนองไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
อ่น้ำแดงจึงครึงนะเจ้าฝนตกเมืองแปรวัน ก่อนนี่ เจ้า นี่ทางเข้าไปก็จะจุ่มจุ่มเย็นเย็นเจ้า อ้าวเดินไปกันเนาะ นี่เจ้าป้ายถึงแล้วเนาะ แพะเมืองผีเนาะเจ้าพี่น้องไป
ไปน้องบอกตาย
พี่น้องป้องปายวะลุงหนึ่งวะ พี่น้องป้องปาย
เรียนเรียนสายที่แม่นะ
อืม พี่น้องป้องปาย มามาเปิดเตมาเตกันตั้งบนปุ่นขึ้นไปใหญ่อย่างหูเนอะเจ้า อันอย่างนะจุดชมทิวทัศน์วะ บนปุ่นนะ ขึ้นไปถ้าจะบ่ไหวเจ้า จุดชมทิวทัศน์นี่นะแวะเข้าตรงแพะเมืองผีนี่เนาะ อันนี้ฝรั่งอ่าน นี่เป็นมี
Lady and gentlemen
อ่า นี่นะเจ้านี่ภาษาอังกฤษก็มีนะเจ้า
<laughs>
อ่า อ่านเอาคนเดียวนะเจ้า
อ่าคนเดียวคนเนาะ
แล้วนี่ภาษาไทยเจ้า
การเกิดสภาพแพะเมืองผี นักธรณีวิทยาประมาณค่าอายุของดินแห่งนี้ว่าอยู่ในยุค <laughs>
อ่านมาได้กะ
อ่านว่าอะไรวะ Quaternary Quaternary
เออเปิดอ่านคนเดียวคนเดียว
ใช่ไหม เกิดขึ้นประมาณไม่เกินสองล้านปีซึ่งเป็นยุคค่อนข้างใหม่ลักษณะการเกิดของเสาดินเกิดจากกรวดหินดินทรายเกาะจับตัวกัน ยังไม่แน่นแข็งเต็มที่ประกอบด้วยชั้นหินทรายละเอียดและชั้นหินทรายสลับกันเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นมีความต้านทานต่อการผุพังไม่เท่ากันเมื่อถูกน้ำฝนชะซึม ชั้นหินที่มีความต้านทานต่อการผุพังน้อยกว่าก็จะถูกชะล้างกัดกร่อนโดยง่าย เหลือชั้นที่มีความต้านทานต่อการผุพังมากกว่าทำหน้าที่เสมือนแผ่นเกราะวางอยู่ข้างบนที่น้ำไม่สามารถชะกร่อนต่อไปได้ง่าย ส่วนที่เหลือจึงเกิดเป็นแท่ง เป็นหย่อมมีรูปร่างแตกต่างกัน ประมาณนี้นะครับ
เจ้านี่นะเจ้าผู้อ่านอ่านเสร็จเรียบร้อยเนาะ โอ้ย
ถ่ายให้ ถ่ายให้ป้าหน่อย
ไปให้พนงเหรอ ให้พนงมายืนนี่ก่อน
Action เชะอ่ะ
เช็
ไป
เช็
ไปเดินพาผู้ชมไปเดินดูเสาหิน
มาเจ้า
เมื่อวานผ่านเสาหินนาน้อยนะแต่มันอีทไป
ขึ้นไปขึ้นไป มา ผ่าน
ไม่ได้ถ่ายให้ดู อู้อู้ เดี๋ยวเตเนอร์เดี๋ยวเตเนอร์
เพื่อนเพื่อนมามามา มา ชมเนี่ย มันเป็นยังไงมันเป็นดินเนาะเนาะ
จ้ะก็ที่เขาบอกเมื่อกี้ไงแม่อันไหนที่มัน
ถ้าเราไปเหยียบแล้วมันจะจ้วงไหม
บะจ้วบ บะจ้วบ
เดี๋ยวพ่อถ่ายให้แม่นะ
<laughs> เดี๋ยวไอ้ถ่ายให้ก็ได้หรอครับ มามาอาจจะถ่ายให้
วันนี้เนาะ
เอ็นดู อ่าอีแม่เดี๋ยวถ่ายให้น้องเพื่อนก่อน เออเดี๋ยวน้องเพื่อนมาเที่ยวเนอะ
อืมอีน้องมาแอลมีใครทายโหบเฮ้อ <laughs> เอ็นดู เฮียแตกเฮียแตนกันแล้วน่ะ
มุมไหนบ้างครับ
มุมไหน
อ่าเป็น
เอามุมเอี้ยเนาะเอา
เนี่ยเจ้าถ่ายให้ท่านผู้ชมดู
งามละ
มันจะเป็นเหมือนน้ำเซาะน้ำอย่างนี้นะเจ้าเนี่ย
งามละตัว งามละ โอเคเดี๋ยวไอ้จะนับหนึ่งถึงร้อยนะ
มันเป็นที่ท่องเที่ยวของเมืองแปะนะเจ้า เป็นที่ท่องเที่ยวของเมืองแปะเนาะ
หนึ่งสอง สาม
นี่มันเป็น
เฮ้ยมันอ้าวหนูตั้งไว้เหรอ ตั้งไว้ตั้งไว้มันไม่ได้ออกโอเค
หนูไม่ตั้งเวลาค่ะเดี๋ยวให้ถ่ายรัวๆค่ะ
ให้ดู
นี่มาจากที่ไหนคะ
นี่
ที่มาจากเชียงใหม่ครับพอดีไปบ้านแฟนที่อยู่เข้าไปข้างในนี่
ห้ามอะไรอย่างนี้
อยู่เมืองน่านข้ามดอยมา
นี่อะไรอย่างนี้
อาจารย์
ห้ามปีนป่ายขึ้นเขาเนี่ย
ตรงนี้อาจารย์ เอ๊ะ
อืม นี่เนอะดูดิเถอะเจ้า
โอเคสวยอยู่ครับ หนึ่ง สามติดอีแม่
เออติดอีแม่แล้วเดี๋ยวนะ
อีแม่
อีแม่จะมายืนที่ร่มๆเนี่ยเดี๋ยวกล้องอีแม่ร้อน
มันจะย้อนหน่อยนะตรงนี้นะเอาพอได้พอได้
โอ้โหมันย้อนแสงเนาะนี่นะเจ้าโอ้ย ก็จะ ยางห้อนนะเจ้าวันนี้นะ นี่
เอาไปทางนี้เหรออ๋อไปนี้ใช่ไหม
มันจะเป็นกองดินกองหินนะ
กว้างเลยนะ
โอ้ปะนงห้อนนะเจ้าจะไปถ่ายบน อินเนอร์แพะเมืองผีนะเจ้า แพะเมืองผีตีแอลของเมืองแปะเนาะ
เออ
โอ้ นี่ขึ้นไปเลอะไปเรื่อยนะเจ้าฮะ โอ้ย พะเลิดลวดลวดลวดนี่เจ้า
ครับยินดีครับ
นั่น
น้ำแตกนี่
แม่ขอบคุณค่ะ
เมื่อ
เจ้าขอบคุณค่ะ
เดือนที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว
เลี้ยงปลาเป้าค่ะ
เลี้ยงปลาเป้า
เจ้า
บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนพี่ก็อยู่นั่นน่ะในกระจาน
จ้า
ครับครับยินดีครับ
เจ้าโชคดีโชคดีจ้า อ่ะโอ้ย เต่า
พักล่มแล้วเนาะเดี๋ยวพเลิศเนอร์
อืม อืม อ่ะ
เต้าเนอร์เต้าเนอร์ ไปตามป้านงไป เอ้ยเขาจะไปอยู่ตามหลืบตามอะไรนี่ <laughs>
จะเอ๋
ป้านงเขาไปอยู่ในหลืบละ
จะเอ๋เจ้า เป็นอย่างอี้เลยเนอะแค่เมืองผีนะ อุ้ย
ตรงไหนที่มันแข็งอยู่มันก็
ยังแข็งอยู่ยังแข็งอยู่เนี่ย
อันไหนที่ของอันไหนที่แข็งมันก็จะยังอยู่ไหมอันไหนที่อ่อนมันก็โดนชะไป
อยู่ได้ อยู่ได้ จะเอ๋เพื่อนเพื่อนมาแพร่เมืองผีค่ะที่จังหวัดแพร่ค่ะ
ใกล้ๆบ้านหมอนทอง
โอเคใกล้ๆกับบ้านหมอนทองค่ะ บ้านครูคิมบ้านหมอนทองจะอยู่นี่ค่ะ
บ้าน
บ้านครูอังบ้านครูอัง
บ้านครูอังบ้านครูอัง
จ้ะ โอ้ยดูดิเหมือนเหมือนเป็นดอกเห็ดเลยอะข้างบนเนี่ย
อ่าเสยนะ
เย็นด้วยค่ะ
ลุงหนึ่งเสยเลยนะ
เย็นเย็นมากค่ะ
ลุงหนึ่งเสยขึ้นไปละ
อุ้ยมาอยู่ห้องนี่เย็นพอ
เหรอ
เออ
เออ
เอออย่างนี้เลยเนี่ยนั่งถ่ายนอนถ่ายก็ได้ลุงหนึ่งนอนถ่ายเลยเจ้า
โอ้โหลุงหนึ่งเสยเลยนะครับเนี่ยลุงหนึ่งเสยเลย
<laughs> ลุงหนึ่งเดินนอนถ่ายเลยเด้อ
เดี๋ยวครับพี่น้องครับ
<laughs>
นี่คือการปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ
นี่ธรรมชาติเสาะน้ำเสาะมันเจ้าน้ำเสาะมัน น้ำเสาะดินหินทราย
น้ำเสาะหิน
โอ้มันเย็นแน่ป้านงก็เลยบ่อยากจะไปที่ไหนนี่มันเย็นตรงนี้นี่ โอ้ย ปุ่นมีปุ่นทำนะไป เดินตัวไป ดู พระเตียวไปหมดเลยเจ้าเนี่ยเย็นเย็นเย็นพี่น้องเย็นเจ้า เย็นมาเต้มาเต้เลยเนี่ยโอ้โห
<laughs> ลุงหนึ่งจะเสย
ถ่ายจะได้กับพี่ลุงหนึ่ง
ลุงหนึ่ง
นอนถ่ายเลยใครหันตั้งบนอ่ะ
ลุงหนึ่งค่อยเสย
แพ้กับมีแพ้กับมีแพ้กับมี มามามาถ่ายให้ท่านผู้ชมกันดิ ตั้งไหนเหรอได้เข้าไปไหน
นี่มันก็มี
กว้างเนอะเนี่ยเนี่ยอุ้ยมันเหมาะนะ
จ้ะ
ถ้าถ่ายด้วยรวมยิ่งเหมาะเนี่ย
จ้ะ
นี่ เย็น เย็นเจ้าเย็น มีอย่างยาวเลย นี่
ป้านงชอบตะโกนเนาะ
โอ้กับป้านงบ่มีแห้งแน่ป้านงบ่บ่ตะโกนกันเงียบไปเลยไง ถ้าบ่ตะโกนกันเงียบไปเลยเจ้า นี่เห็นเจ้า เขาจอกนี่เห็น
<laughs>
ป้านงอีท <laughs> ป้านงอีทมาก <laughs> ดู โอ้ย หูนี่ก็มีหู หู ดูหูดิ หู
พี่น้องครับ เห็นฮู
สอง
เห็นฮูป้านงก็ครับ ป้าหนึ่งบอกให้ดูฮูครับป้านงบอกดูฮูฮู
ที่ไหนกระทายหมดเป็นหูเป็นท้องกระทายดู
มีฮู
นี่
พี่จ้างดูฮูเลย พี่จ้าง
ป้านงยังห่อน เลยเด้อไม่พอ มีตีห่มห่มสดมาตั้งแผ่สดข้าวมันไก่ขนาดนั้นนะพ่อ
อืม อ้อมขึ้นทางนี้ได้ก็ อ้อมขึ้นทางนี้ได้ก็
นี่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 ไปถ่ายเหมือนเฮ็ดแล้วนี่สามอันนี่นี่ถ่ายแล้ว
อืม
นี่ น้องแถบแย่
ช่วงเวลานี้หมอนทองกำลังขึ้นนะครับเนี่ยแดดกำลังฮ้อนเลย
หมอนทองกำลังขึ้นค่ะ นี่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 แม่จะถ่ายขู่อันนี้กัน
จ้ะ
เหมือนเห็ดเลยเนี่ย อยู่ในหูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุงหนึ่งเสยก่อน เสยดูเห็ดก่อนดอกเห็ด
โอ้ยโอ้ย ฮ้อน ฮ้อนแต่ฮ้อนแตน ดู เป็น ฮ้อน ฮ้อนเจ้าฮ้อน
ฮ้อนหลาย
พอดูก้นเป็นขี้ดินมาเลย
<laughs>
โอ้โหหมด
โอ้ยมีดอกเห็ดดูดอกนี่
เออ
เสาหินครับนี่
โอ้อันนั้นไปไปแล้วนะฮ้อนนะ
เสาหิน
โอ้
ก่อนเหลือเหลือต้นเดียวนะ ก่อนเหลือต้นเดียวนะ
นี่เจ้านี่นี่เนี่ยเจ้าคือว่าโอ้ยพอ
อืม
มาอยู่ตั้งเพจแล้วแม่จะอยู่ตั้งนี้นี่นี่นะเจ้าคือ คือ นั่นคือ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 ละ
คือธรรมชาติ
เพราะว่า
ธรรมชาติสรรสร้าง
คือธรรมชาตินะเจ้าตีธรรมชาติอันนั้นเนาะ ไอ ธรรมธรรมชาติสร้างมาเนะเจ้าอันนี้นะ บ่มีใครมาขุดมาแทะมาจกมาอย่างเลยนะเจ้า คือว่า เป็นเพราะดินฟ้าอากาศนะเจ้าที่ว่าได้ภาพที่มันนะเจ้า ไอ แพะเมืองผีเนาะที่เป็นเนี่ย ที่เป็น แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเนี่ยเจ้าคือธรรมชาติสร้างมาเจ้า โอ้ เอาล่ะ ป้าน้องกับป้าตั้งแต่ป้าเดินตั้งแต่นอกถึงข้างในสุดนี่นะเจ้า ป้าน้องป้าเดินตั้งแต่นอกถึงข้างในสุดนะเจ้า ตอนนี้ ตอนนี้ก็เอาไว้ตีกันเนาะ ถ้าขืนเมินไปกว่านั้นป้าน้องอาจจะแย่ <laughs> เพราะตอนนี้อากาศมันร้อนมากเลยเจ้าเวลาบ่ายสองโมงไปเนาะ
จ้ะ
จ้ะเฮียไหลยัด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 หมดเลยเจ้า
เตะ
เพื่อนเพื่อนขา ไปก่อนเนอะเจ้านี่คือแพะเมืองผีเนอะเจ้าสวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนขา